มาครับทุกคนวันนี้ จับเสือมายำสักที่ลาวนะครับ บางคนยังไม่รู้จัก ว่าเสือร้องไห้นี่ คือส่วนไหนของวัวนะครับ เสือร้องไห้นี่คือส่วนหน้าอกนะครับของวัวนะครับ ส่วนใต้ซี่โครงนะครับถือว่าติดมันนะครับ มันจะมีความเหนียวเหนียวหนึบนะครับ วันนี้ผมเอาในส่วนของเสือร้องไห้ถือว่าหั่น แบบสไลด์บางเหมือนเรากินในร้านชาบูนะ ว่ามาลงยำเลยรสชาติจะอยู่ประมาณไหนความความนึบนะครับพอสไลด์บางเลยเนี่ยจะเป็นแบบผือนะครับก็ใส่เครื่องปรุงเลยครับไปลวกสะเด็ดน้ำนะให้พอให้พอสุกนะครับ แล้วก็ยำเลยครับนำมาคลุกนะครับให้ข้าวกันเลยนะครับ ใส่ผัก คลุกให้ข้าวกันเลยครับผม ชิมครับ ก็ยังคงความเป็นเสืออยู่นะ ร้อยแต่ว่ายังเหนียวหนึบอยู่ขนาดว่าสไลด์บางเลยนะครับ แต่ว่าร้อยครับเมนูนี้ครับผม ลองทำกันได้ครับ เสือร้องไห้ Cry Tiger ยำ ร้อยครับ หอมมาก